และแล้ว เราก็เดินทางมาถึง นี่ โอ้โห หายเหนื่อยเลย หายเหนื่อยเลยคุณโยม เสียงอาจจะดังนะ อาจจะดังมากนะ เรามาดูบรรยากาศด้านนี้ นี่ หน้านี้น้ำแรงนะ เพราะฝนยังตกอยู่ ข้างหน้านั่นคือเขาลูกนั้น แต่แน่นอนเราเจอฝนแน่วันนี้นะ เนี่ยฝนลงเม็ดแล้วนะ เนี่ย ชื่นใจ แต่ตรงนี้ไม่ใช่ที่ที่เราจะไปนะ เหลืออีกชั่วโมงหนึ่ง เนี่ยเลยเก็บภาพมาให้ดู เขาลูกหน้านู้นก็จะเป็นสิงสาราสัตว์เต็มไปหมด แต่ตรงที่พระอาจารย์ยืนอยู่นี่ ถ้าโชคดีก็ อาจจะเจอพวกช้างพวกหมีพวกเก้งนะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรน่าสนใจก็จะนำภาพ เก็บภาพให้มากที่สุดบันทึกการเดินทางในป่าลึกนะ